คุณจะตัดงบทหารไทยภักดีจะเพิ่มงบให้ทหารเรายังยืนยันว่า ประเทศยังจำเป็นต้องเกณฑ์ทหารพรรคการเมืองบางพรรคจ้องทำลายทหาร แต่ทหารเราต้องรบกับต่างชาติรบกับเขมรเพื่อปกป้องอธิปไตย ผมคิดว่าไอ้พรรคนี้คือพรรคกบฏคือทหารเขารบแทบตายเสียชีวิตไปเท่าไหร่ประชาชนเสียชีวิตเบ็ดเสร็จสามสิบสองชีวิตแต่ไอ้พวกนี้ก็นั่งด่าแต่ทหาร เธอด่าตรงไม่ได้ก็ไปหาวิธีการตีกันเชียงและสุดท้ายบอกว่าจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารแล้วประเทศจะอยู่ยังไงเราก็รู้อยู่แล้วว่าประเทศยังมีภัยต่อความมั่นคงแล้วมันทำท่าจะตัดงบทหารนะที่วันนี้เทคโนโลยีมันไปไกลมากที่จะต้องมีการพัฒนากองทัพหลายประเทศประกาศยกเลิกไปแล้วแล้วเพิ่งมาประกาศเกณฑ์ทหารคุณจะตัดงบทหารไทยภักดีจะเพิ่มงบให้ทหารเรายังยืนยันว่า ประเทศยังจำเป็นต้องเกณฑ์ทหารแต่เราคิดว่าทหารเกณฑ์ต้องมีอนาคตที่ดีและมีโอกาสที่สดใสต่อไปนี้ถ้าเราได้มีโอกาสคุมนโยบายเรื่องทหารการพัฒนากองทัพพัฒนาอาวุธที่ทันสมัยไม่ต้องพูดถึงเราประกาศชัดเจนอยู่แล้วเพราะประเทศจะมีภัยคุกคามแต่โอกาสของทหารเกณฑ์อย่างน้อยเรามีโรงเรียนในสิบเรามีโรงเรียนในร้อยที่ผ่านมาโรงเรียนในสิบเนี่ยเราก็เปิดรับจากนักเรียนชั้นม หกเราจะเปิดโควต้าให้พลทหารได้ไปเรียนโรงเรียนในสิบไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้โอกาสคนเก่งๆอยากมาเป็นทหารและสามารถใช้สิทธิ์แข่งกันเองในกลุ่มทหารเกณฑ์หลายหมื่นคนคุณก็แข่งกันนักเรียนม หกคุณก็แข่งกันบางคนจบปริญญาตรีแล้ว บางคนมีความรู้ดีสิเก่งคอมพิวเตอร์คุณก็มีโควต้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็นนักเรียนในสิบนี่คือโอกาสที่ดีให้เขาและผมเชื่อว่าการเกณฑ์ทหารมันจะ happy มากขึ้นทุกคนจะมีความสุขอยากมาเป็นทหารรับใช้ชาติและมีอนาคตที่ดีและแค่นั้นยังไม่พอผมทราบมาว่าจากที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงของเราโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีโควต้าให้นักเรียนในสิบไปเป็นนักเรียนในร้อยนักเรียนในร้อยปีหนึ่งรับประมาณสองร้อยห้าสิบในสิบปีประมาณ สองพัน กว่านะแล้วที่ผ่านมาเขาจะมีโควต้าประมาณสักสิบคนเพื่อให้ไปเป็นนักเรียนในร้อยในเมื่อกองทัพต้องการคนเก่งต้องการคนมีความรู้ความสามารถการรบยุคใหม่เป็นการรบยุคดิจิทัลพลทหารเกณฑ์คนเก่งๆก็เยอะ ในสิบคนเก่งๆก็เยอะ จริงอยู่นักเรียนม สี่ ที่เข้าเรียนเตรียมทหารก็ไม่เป็นไรเส้นทางของคุณตามปกติแต่อย่างน้อยต้องกันพื้นที่ที่โรงเรียนในร้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับนักเรียนในสิบแล้วพี่น้องลองนึกภาพนะครับว่าถ้าทุกคนเห็นโอกาสที่ดีเห็นแสงสว่างที่ดีปัญหาในกองทัพทุกอย่างจะคลี่คลายช่องว่างต่างๆก็จะลดลงความเป็นพี่เป็นน้องในกองทัพก็จะ แน่นแฟ้นขึ้นโอกาสที่ไอ้พรรคพวกนี้จะมาปั่นให้เกิดความแตกแยกมันก็ยากขึ้นครับ